Kord Machine Gun ปืนกลหนักบุกเบิกสหพันธรัฐรัสเซีย Kord Machine Gun มันเป็นปืนกลหนักจากทางรัสเซียที่ตัวลำกล้องรองรับกระสุนขนาดใหญ่ 12.7 คูณ 108 มิลลิเมตร กระสุนปืนกลหนักพลังทำลายล้างสูงขนาด .50 คาลิเบอร์จากทางรัสเซีย ออกแบบมาเพื่อใช้งานในการต่อสู้กับรถหุ้มเกราะเบา ยานพาหนะเกราะหนักบางประเภท ใช้งานจัดการข้าศึกที่ระยะ 1,500 เมตร ถึง 2,000 เมตร แถมยังสามารถใช้งานเป็นปืนต่อต้านอากาศยานที่มีความเร็วต่ำและเพดานบินต่ำได้อีกด้วย ตัวปืนได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อนำมันมาประจำการแทนที่เจ้า NSV Machine Gun ปืนกลหนักรุ่นก่อนที่มีการประจำการกับทางรัสเซียมาตั้งแต่ยุคโซเวียต ตัวปืนภายนอกมีความคล้ายคลึงกับเจ้า NSV รุ่นก่อน เพียงแต่ว่าระบบการทำงานและกลไกภายในได้รับการปรับปรุงใหม่อย่างสิ้นเชิง มีความเสถียรมากขึ้น มีความทนทานมากขึ้น แถมยังสามารถใช้งานได้ทุกสภาพแวดล้อม ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ช่วงนั้นปืนกลหนักที่ประจำการกับทางโซเวียตก็จะเป็นรุ่นดัชกา ตัวลำกล้องรองรับกระสุนขนาด 12.7 คูณ 108 มิลลิเมตร โดยรุ่นนี้มันมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับเจ้า M2 Browning จากทางสหรัฐอเมริกา พบเห็นการนำเจ้าดัชกามาใช้งานหลายบทบาทตั้งแต่สนับสนุนทางการทหารจนไปถึงการต่อต้านอากาศยาน ในการนำเจ้าดัชกามาใช้งานในสนามรบในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นั้น ทางกองทัพได้นำมันไปติดตั้งกับรถพ่วง หรือไม่ก็ติดตั้งมันกับขายาง3ขาขนาดใหญ่ และบางครั้งก็จะมีการติดตั้งมันบนรถบรรทุกแก๊ส AA เพื่อเพิ่มศักยภาพในการเคลื่อนที่ แถมยังพบเห็นมันถูกติดตั้งบนแท่นเพื่อใช้งานในการต่อต้านอากาศยานอีกด้วย และในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่ 2 เจ้าดัชกามันก็ได้ถูกนำไปติดตั้งบนรถถัง IS-2 และ ISU 152 แค่นั้นยังไม่พอ ความอเนกประสงค์ของมันนั้น มันบานปลายไปจนถึงขั้นที่ว่านำมันไปใช้งานเป็นอาวุธหนักสนับสนุนทางการทหาร โดยการใช้รถเข็น2ล้อเป็นฐานติดตั้งทำให้สามารถลำเลียงได้ไปทั่วสนามรบ ซึ่งด้วยประสิทธิภาพที่ดีและพลังทำลายล้างสูงมาก มันก็ทำให้กองทัพเล็งเห็นถึงความอเนกประสงค์ของมัน จนได้นำมันไปติดตั้งเป็นปืนกลประจำรถถังสะเทินน้ำสะเทินบกอย่างT-40 อีกด้วย แต่ถึงกระนั้นถึงแม้ว่าเจ้าดัชกา มันจะมีประสิทธิภาพที่ดี แต่ข้อเสียหลักๆก็คือเรื่องน้ำหนักของมันที่มีมากเกินไป หากไม่มีรถลากก็ยากที่จะแบกมันไปได้ เนื่องจากแค่น้ำหนักปืนเปล่าของเจ้าดัชกา มันก็มีน้ำหนักปาเข้าไปถึง 34 กิโลกรัม จนมาในช่วงต้นทศวรรษที่ 1950 หลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ไปได้ไม่นาน และช่วงนั้นก็เข้าสู่ช่วงสงครามเย็นเรียบร้อยแล้ว บวกกับทางฝ่ายประชาธิปไตย ก็มีการจัดตั้งกลุ่มสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือ North Atlantic Treaty Organization หรือ NATO ขึ้นมาได้เพียง 1 ปี ความตรึงเครียดที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆของแต่ละฝ่าย มันก็ก่อให้เกิดการวางนโยบายเพิ่มแสนยานุภาพทางการทหารด้านต่างๆ มากมาย หนึ่งในนโยบายของทางโซเวียตนั้น ก็คือแนวคิดการพัฒนาปืนกลหนักรุ่นใหม่ที่มีอัตราการลั่นกระสุนและมีความแม่นยำมากขึ้น น้ำหนักน้อยลงและมีราคาต่อกระบอกถูกลง เพื่อนำมันมาแทนที่เจ้า SG43 กอยูนอฟและเจ้าดัชกาที่เริ่มล้าสมัยและมีน้ำหนักมาก ทางโซเวียตชื่นชอบแนวคิดการออกแบบเจ้า MG42 จากทางเยอรมนีเป็นอย่างมาก เจ้า MG42 มันเป็นปืนกลที่ถูกออกแบบขึ้นมาให้มีความอเนกประสงค์ในการใช้งานสูง เคลื่อนย้ายจุดได้ง่าย น้ำหนักเบา สามารถนำมันไปติดตั้งบนยานพาหนะต่างๆได้หลากหลาย แถมมันก็เป็นปืนกลอเนกประสงค์ที่สำคัญมากของทางเยอรมนีในช่วงสงครามโลก อัตราการลั่นกระสุนก็รัวมากๆถึง 1,200 นัดต่อนาที จนเสียงของมันทำให้ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรต้องอกสั่นขวัญเสีย ก็คือมันเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับในช่วงสงคราม ด้วยเหตุนี้ช่วงแรกๆ ทางสำนักงานออกแบบอาวุธของทางโซเวียตที่เมืองทูลาในขณะนั้น ทูลา TS กิฟซูจึงได้มีโครงการพัฒนาปืนกลรุ่นใหม่ เพื่อตอบสนองความต้องการของทางกองทัพ ในการนี้นักออกแบบอาวุธจากทางโซเวียต นิคิติน โซโคลอฟ และวอลคอฟ จึงได้ถูกทาบทามให้มาออกแบบปืนกลรุ่นใหม่ให้กับทางกองทัพ แต่โครงการนี้ในช่วงแรกๆนั้น มันก็เป็นเพียงแค่แนวคิด ยังไม่ได้มีการพัฒนามันขึ้นมาอย่างจริงๆจังๆ และก็ดูเหมือนว่าโครงการที่ทางกองทัพคิดไว้ก็จะดูเงียบๆไป เพราะในช่วงก่อนหน้านั้นนิดหน่อย โครงการปืนกลอเนกประสงค์ของทางมิคาอิล คาลาชนิคอฟ มันก็ดันไปเตะตาทางกองทัพมากกว่า จนในเวลาต่อมาในปีคริสตศักราช 1961 ปืนกลอเนกประสงค์ของมิคาอิล คาลาชนิคอฟ มันก็ได้รับการอนุมัติและประจำการกับทางกองทัพโซเวียตในที่สุดนามว่า PK Machine Gun แต่อย่างไรก็ตาม โครงการพัฒนาปืนกลหนักรุ่นใหม่มันก็ไม่ได้ถูกลืมไปนะครับ ในช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่สงครามเย็นมันมาถึงจุดพีคทางโซเวียตและทางสหรัฐอเมริกาแข่งขันกันในทุกๆด้านอย่างหนัก เทคโนโลยีการผลิตอาวุธหลายๆอย่างก็ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาให้ทันสมัยอย่างรวดเร็ว หลังจากเวลาได้ผ่านมาเนิ่นนาน ในปีคริสตศักราช 1969 ทาง TS กิฟซูก็ได้มีการเริ่มโครงการพัฒนาใหม่อีกครั้งตามแนวคิดเดิมที่วางไว้ แถมโครงการพัฒนาปืนกลหนักมันก็ใช้เวลาในการพัฒนาเพิ่มเติมไม่นานอีกด้วย การพัฒนาปืนกลหนักสำหรับกองทัพโซเวียตมันก็สำเร็จเสร็จสิ้นเตรียมประจำการให้กับทางกองทัพต่อไป ต่อมาในปีคริสตศักราช 1971 ปืนกลหนักในโครงการนี้มันก็ได้ประจำการกับทางกองทัพโซเวียตในที่สุดนามว่า NSV Heavy Machine Gun โดยคำว่า NSV มันเป็นตัวย่อมาจากชื่อนักออกแบบ 3 คนที่พัฒนามันก็คือ นิคิติน โซโคลอฟ และวอลคอฟ แถมเจ้า NSV มันก็มีชื่อเล่นที่เหล่าทหารเรียกมันในบางครั้งโดยว่า อุทิโอส เป็นภาษารัสเซียแปลว่าหน้าผา ซึ่งชื่อนี้มันก็มาจากชื่อโครงการในช่วงระหว่างการพัฒนามันนั่นเอง น้ำหนักปืนเปล่าลดลงมาเยอะเลยแหละครับ เหลือแค่เพียง 25 กิโลกรัมเท่านั้น เพิ่มความคล่องตัวและความอเนกประสงค์ในการใช้งาน ระยะยิงหวังผลอยู่ที่ 1,500 เมตร ถึง 2,000 เมตร หรือ 1,600 หลา ถึง 2,200 หลา ระยะเล็งของเจ้า NSV มันจะมีระยะเล็งสูงถึง 2,000 เมตร ด้วยกล้องเล็ง ถึงแม้ว่าในระยะนั้นตัวปืนจะไม่ค่อยแม่นยำสักเท่าไหร่ ระยะยิงหวังผลที่มีประสิทธิภาพสำหรับการใช้งานในการต่อต้านทหารและต่อต้านอากาศยานจะอยู่ที่ 1,500 เมตร ระยะยิงหวังผลใช้งานต่อต้านรถหุ้มเกราะเบาอยู่ที่ 800 เมตร อัตราการลั่นกระสุนของเจ้า NSV มันก็เร็วใช้ได้อยู่ที่ 700 ถึง 800 นัดต่อนาที เทียบได้กับเจ้า M2 Browning ปืนกลหนักขนาดลำกล้อง .50 คาลิเบอร์เช่นกันจากทางสหรัฐอเมริกา เจ้า NSV มันจึงถูกนำมาติดตั้งใช้งานบนแท่นสำหรับต่อต้านอากาศยานโดยเฉพาะ เป็นปืนกลหนักต่อต้านอากาศยานระยะใกล้มากมาย เน้นต่อต้านเฮลิคอปเตอร์ อากาศยานไร้คนขับหรือ UAV รวมถึงเครื่องบินบางลำที่เข้ามาในระยะยิงหวังผล จนมาในช่วงประมาณปีคริสตศักราช 1991 ในการต่อสู้ภาคพื้นดิน เราก็จะพบเห็นการใช้งานมันทั้งบนรถถัง รถหุ้มเกราะ และยานพาหนะภาคพื้นดินอีกมากมาย จนมาในช่วงประมาณปีคริสตศักราช 1991 ผลจากสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำและอื่นๆอีกหลายด้าน ทางสหภาพโซเวียตก็ได้ล่มสลายลงในที่สุด แตกแยกย่อยออกมาเป็น 15 ประเทศ ช่วงนั้นมันจัดเป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านไปสู่การก่อตั้งสหพันธรัฐรัสเซียก็ว่าได้ ในเรื่องความมั่นคงของประเทศก็จัดเป็นหนึ่งในปัจจัยในเวลานั้นทำให้มีโครงการอัปเกรดแสนยานุภาพของทางกองทัพหลากหลายโครงการเพื่อยกระดับแสนยานุภาพของตนให้ดียิ่งขึ้น ในด้านปืนกลหนักก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย ทางรัสเซียขาดแคลนปืนกลหนักประจำการกับทางกองทัพ เนื่องจากปืนกลหนักรุ่นก่อนอย่างเจ้า NSV โรงงานผลิตก็ตั้งอยู่ในคาซัคสถาน ทางรัสเซียจึงต้องการปืนกลหนักรุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพ ความแม่นยำและความทนทานที่ดีกว่าเจ้า NSV รุ่นก่อนที่เริ่มล้าสมัย จนมีโครงการพัฒนาปืนกลหนักรุ่นใหม่ขึ้นมา ในการนี้ผู้ที่ได้รับหน้าที่การออกแบบในโครงการก็จะมีนายมิทูลิน ออบิดิน บ็อกดานอฟ และซิโลคิน ในบางรายงานก็ได้บอกว่าในการพัฒนาครั้งนี้ ทางผู้ออกแบบได้นำเจ้า NSV รุ่นก่อนที่มีลำกล้องรองรับกระสุนเบอร์เดียวกันมาทำการพัฒนาต่อยอด มันจึงทำให้ตัวปืนในโครงการนี้ มันมีความคล้ายคลึงกับเจ้า NSV เอามากๆ เพียงแต่ว่าระบบการทำงานของตัวปืนภายในได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด รวมถึงชุดส่วนท้ายหลังรังเพลิง ที่จากเดิมจะเป็นชุดปิดส่วนท้ายหมุนแนวนอน ก็ได้รับการปรับปรุงกลายมาเป็นแบบชุดลูกเลื่อนหมุนขัดกลอนทำให้ระบบแก๊สไหลกลับเสถียรมากขึ้น มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น เพียงแต่ว่าในช่วงนั้นอาจจะไม่ค่อยได้พบเห็นการใช้งานระบบนี้กับปืนกลสักเท่าไหร่ และในปัจจุบันก็ยังพบเห็นน้อยอยู่ดี ซึ่งระบบการทำงานลูกเลื่อนหมุนขัดกลอนนี้ มันก็เป็นระบบที่มีการคิดค้นมาเนิ่นนานแล้ว ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1836 พบเห็นระบบลูกเลื่อนหมุนขัดกลอนครั้งแรกในปืนไรเฟิลเดรเซ Needle Gun ตั้งแต่ยุคสมัยราชอาณาจักรปรัสเซีย นอกจากนี้ระบบแก๊สไหลกลับก็ได้รับการพัฒนาใหม่ พัฒนาส่วนบังคับแก๊สไหลกลับแก๊สบล็อกใหม่ เพื่อให้ทำงานสอดคล้องกับระบบลูกเลื่อนหมุนขัดกลอน ซึ่งด้วยการปรับปรุงเหล่านี้มันก็ทำให้ตัวปืนมันมีแรง recoil น้อยลงกว่าเจ้า NSV ทำให้ตัวปืนมันมีความแม่นยำมากขึ้นในช่วงการยิงใช้งานต่อเนื่อง มีการพัฒนากันไปเรื่อยๆ และมีการทดสอบย่อยไปจนถึงการทดสอบภาคสนาม ปรับปรุงแก้ไขจนตัวปืนมันมีความเสถียรที่สุด จนมาในปีคริสตศักราช 1998 ทางรัสเซียก็ได้มีการประกาศประจำการปืนกลหนักรุ่นใหม่ของตนมาแทนที่เจ้า NSV ในที่สุด นามว่า Kord Heavy Machine Gun ตัวลำกล้องรองรับกระสุนขนาดเดียวกับเจ้า NSV ก็คือกระสุนขนาด 12.7 คูณ 108 มิลลิเมตรขณะเดียวกันหลาย ๆ ประเทศทางแถบนั้น รวมถึงประเทศทางแดนไกลอย่างเวียดนาม ก็ได้มีการประจำการเจ้า NSV ร่างสำเนามาใช้งานในประเทศ ทางรัสเซียจึงได้มอบหมายให้โรงงานดิกเยเลฟแพลนรับหน้าที่การผลิตเจ้า Kord Machine Gun โดยโรงงานดิกเยเลฟแพลนเป็นหนึ่งในโรงงานผลิตอาวุธและยานพาหนะต่างๆ มากมาย ที่จัดว่าเป็นหนึ่งในโรงงานสำคัญที่สุดของทางรัสเซียทำการผลิตเพื่อนำไปติดตั้งบนยานพาหนะต่างๆ รวมถึงใช้งานมันเป็นปืนต่อต้านอากาศยาน ซึ่งนอกจากรุ่นหลักแล้ว ทางโรงงานก็ได้มีการผลิตเจ้า Kord รุ่นลำกล้อง รองรับกระสุนขนาด .50 BMG หรือ 12.7 คูณ 99 มิลลิเมตรมาตรฐานเนโต เพื่อทำการส่งออกขายให้กับต่างประเทศอีกด้วย และด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่เพิ่มสูงมากขึ้นตามกาลเวลา บวกกับวัสดุการผลิตที่ดียิ่งขึ้น มันจึงทำให้เจ้า Kord Machine Gun มันมีความทนทานอย่างมาก ชิ้นส่วนและระบบกลไกภายในมีความแข็งแรงเป็นพิเศษ แถมแรง recoil ที่เกิดจากการยิงก็น้อยลงกว่ารุ่นก่อนพอสมควรเลยทีเดียว ตัวลำกล้องผลิตขึ้นมาจากวัสดุอลลอยโลหะผสม ช่วยลดความร้อนสะสม และลดโอกาสลำกล้องบิดและแตกเมื่อทำการยิงต่อเนื่อง แถมทำให้ตัวปืนมันมีความแม่นยำมากขึ้นเมื่อทำการยิง จนสามารถยิงเข้าเป้าได้จากระยะที่ไกลถึง 2,000 เมตร จนเรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพกว่าปืนกลหนักรุ่นก่อนเยอะเลยแหละครับ อัตราการลั่นกระสุนใกล้เคียงกับเจ้า NSV รุ่นก่อนอยู่ที่ 650-750 นัดต่อนาที เนื่องจากกระสุนขนาด 12.7 คูณ 108 มิลลิเมตร มันเป็นกระสุนขนาด .50 คาลิเบอร์ที่มีปริมาณดินขับมาก บวกกับความยาวลำกล้องที่ยาวถึง 1,070 มิลลิเมตร หรือ 42.1 นิ้ว มันทำให้ความเร็วกระสุนจากปากกระบอกปืนสูงถึง 860 เมตรต่อวินาที หรือ 2,821.5 ฟุตต่อวินาที แถมทางรัสเซียก็ได้มีการพัฒนากระสุนขนาด 12.7 คูณ 108 มิลลิเมตร ออกมาหลากหลายประเภท เพื่อการใช้งานในภารกิจที่แตกต่างกัน ช่วยเพิ่มขีดความสามารถและความอเนกประสงค์ของตัวปืนได้มากเลยล่ะครับ ถึงแม้ว่าเจ้า Kord Machine Gun มันจะดูใหญ่สักนิด แต่มันก็ทำหน้าที่ได้หลากหลายรูปแบบ จนเรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอย่างที่คิดเลยแหละครับ ครบจบในกระบอกเดียวมากขึ้น สามารถเจาะเกราะหนักและเบาได้หลากหลายประเภท ใช้งานโจมตีเป้าหมายทางอากาศที่มีความเร็วต่ำและเพดานบินต่ำได้ รวมถึงสามารถใช้งานจัดการข้าศึกที่อยู่หลังจุด cover ได้มากมาย หากจะกล่าวถึงความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพของเจ้า Kord Machine Gun ประสิทธิภาพของมันไม่เป็นสองรองใครในปืนกลหนักขนาด.50 caliber ตัวปืนผ่านการทดสอบทั้งสนามซ้อมและสนามรบมากมาย แถมการรบบางสมรภูมิก็มีการนำเจ้า Kord Machine Gun มาใช้งานภายใต้สภาพอากาศเลวร้ายมากๆ ซึ่งมันก็สามารถฉายแววได้ดี ทนต่อสภาพอากาศทุกรูปแบบ ยิงได้แทบไม่ติดขัด ซึ่งด้วยเหตุนี้ตัวปืนมันจึงมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆ และกลายมาเป็นที่นิยมของเหล่าหน่วยรบพิเศษของทางรัสเซีย และเป็นที่รู้จักทั่วโลกในด้านความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพ ในด้านการใช้งานพบเห็นเจ้า Kord Machine Gun ไปติดตั้งบนยานพาหนะต่างๆเยอะเลยเช่นกัน ช่วยขยายขอบเขตของภารกิจได้มาก มีการปรับแต่งบางส่วนให้เหมาะสมกับการใช้งาน แต่จะไม่มีการลดความยาวลำกล้อง ในช่วงแรกๆที่มีการผลิตปืนกลหนักซีรีส์นี้ออกมาก็จะเป็นรุ่น Kord 6P49 ซึ่งมันก็จะเป็นรุ่นมาตรฐานสำหรับการติดตั้งบนยานพาหนะต่างๆมากมาย ซึ่งรุ่นนี้มันก็จะเป็นรุ่นที่มีความยาวโดยรวมน้อยที่สุดในซีรีส์อยู่ที่ 1,625 มิลลิเมตรหรือ 64 นิ้ว ในรุ่นนี้น้ำหนักปืนเปล่าจะอยู่ที่ 27 กิโลกรัมหรือ 60 ปอนด์ แถมในเวลาไล่เลี่ยกัน ทางรัสเซียก็ได้มีการประจำการรุ่นสำหรับทหารราบออกมาด้วยในชื่อรุ่นว่า Kord 6P50 เลือกติดตั้งได้ทั้งขาซ้าย 6T19 และขาหยั่ง ซึ่งหลังจากนี้ความยาวโดยรวมของแต่ละรุ่นก็จะเท่ากันอยู่ที่ 1,980 มิลลิเมตรหรือ 78 นิ้ว เพียงแต่ว่าน้ำหนักจะไม่เท่ากันตามการปรับเปลี่ยนวัสดุและการเพิ่มเติมชิ้นส่วนให้เหมาะสมกับภารกิจ โดยรุ่นนี้มันจะมีน้ำหนักปืนเปล่าลดลงมาหน่อยอยู่ที่ 25.5 กิโลกรัม หรือ 56.22 ปอนด์ ซึ่งก็จัดว่าเป็นความบ้าพลังของทางรัสเซียแบบโหดสัตว์รัสเซียจริงๆ มันจะมีปืนกลหนักขนาด.50 คาลิเบอร์สักกี่รุ่นกันล่ะครับ ที่จะนำไปติดตั้งบนขาซ้ายได้ คุณสมบัติการนำปืนกลหนักไปติดตั้งบนขาซ้าย มันเป็นอะไรที่ทำได้ยากเลยแหละครับ เนื่องจากน้ำหนักของตัวปืนที่มากแบบมากเกินไป และก็ต้องบวกกับทหารที่บ้าพลังสักนิด สามารถเคลื่อนย้ายมันได้ด้วยทหารเพียงหนึ่งนายเท่านั้น แถมยังมีรุ่นที่พัฒนาปรับปรุงเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มความคล่องตัวและติดตั้งอุปกรณ์เสริมกลายมาเป็นรุ่น Kord 6P50-1 น้ำหนักจะอยู่ที่ 32 กิโลกรัม หรือ 71 ปอนด์ หรืออีกชื่อว่า 6P57 และพัฒนาต่อยอดในรุ่นทหารราบจนกลายมาเป็นรุ่น 6P50-2 หรืออีกชื่อว่า 6P58 น้ำหนักจะอยู่ที่ 60 กิโลกรัม หรือ 130 ปอนด์ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ทางรัสเซียก็ได้มีการนำเจ้า Kord Machine Gun มาพัฒนาเพื่อการติดตั้งบนยานพาหนะทางน้ำมากมาย กลายมาเป็นรุ่น 6P50-3 หรืออีกชื่อว่า 6P59 น้ำหนักจะอยู่ที่ 80 กิโลกรัม หรือ 180 ปอนด์ พบเห็นการใช้งานตั้งแต่บนเรือขนาดเล็กไปจนถึงเรือขนาดใหญ่ แถมยังพบเห็นเหล่าทหารรัสเซียนำมันไปติดตั้งบนแท่นอเนกประสงค์ 6U16 โดยรุ่นนี้ช่องคัดปลอกจะอยู่ทางด้านขวาของตัวปืน นอกจากนี้ทางรัสเซียก็ได้มีการนำเจ้า Kord Machine Gun มาปรับแต่งใช้งานเป็นปืนกลร่วมแกนด้วย ในชื่อรุ่นว่า Kord 6P51 ฟีดกระสุนจากทางด้านซ้ายของตัวปืน และคัดปลอกกระสุนจากทางด้านขวา แต่ถึงกระนั้น เมื่อทางกองทัพรัสเซียได้มีการประกาศประจำการเจ้า Kord Machine Gun อย่างเป็นทางการไปแล้ว ทางกองทัพกลับชะลอการผลิตเจ้า Kord Machine Gun ประจำการแทนที่เจ้า NSV รุ่นเก่า จนเราพบเห็นการใช้งานเจ้า Kord Machine Gun ได้แค่บนยานพาหนะ ในหน่วยรบพิเศษ ในเหล่าทหารบ้างหน่วยรบและเหล่าตำรวจบ้างหน่วยของทางรัสเซียเท่านั้น และด้วยความที่ตัวปืนมันมีน้ำหนักมากอยู่แล้ว กระสุนที่ใช้งานกับมันก็มีน้ำหนักมากเช่นกัน ทำให้สายกระสุนที่เหล่าทหารพกไปแต่ละชุด จึงมีจำนวนต่อสายอยู่ที่ 50 นัดเท่านั้น ในปีคริสตศักราช 1999 1 ปีหลังจากมีการประจำการเจ้า Kord Machine Gun ทางรัสเซียก็ได้มีการนำมันในหลาย ๆ เวอร์ชันเข้าร่วมสงครามเชชเนียครั้งที่ 2 ด้วย ในปีคริสตศักราช 2008 ในช่วงสงครามรัสเซียจอร์เจีย ก็ยังพบเห็นทหารรัสเซียใช้งานเจ้า Kord Machine Gun มากมายเช่นกัน ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ในช่วงสงครามซีเรียปีคริสตศักราช 2011 และช่วงต้นเหตุการณ์ความขัดแย้งรัสเซียยูเครนปีคริสตศักราช 2014 ก็พบเจอการใช้งานเจ้า Kord Machine Gun จนเรียกได้ว่าพบเห็นทุกสมรภูมิที่มีรัสเซียเกี่ยวข้อง ขณะเดียวกันทางรัสเซียก็ได้มีการนำเจ้า Kord Machine Gun หรือไม่ก็เจ้า PKMT มาติดตั้งกับชุดควบคุมการยิงระยะไกล 6C21 ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับเหล่าทหารได้มากขึ้น และด้วยประสิทธิภาพที่ดีของมัน ในปัจจุบันปืนกลหนักซีรีส์ Kord Machine Gun มันก็ได้กลายมาเป็นปืนกลหนักหลักของทางรัสเซีย แถมยังพบเห็นการใช้งานมากมาย รวมไปถึงสงครามรัสเซียยูเครนที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน ครับก่อนลากันไป ยังไงก็ขอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป ช่องเรามีประวัติปืนมากมายให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ